เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2567 จังหวัดอำนาจเจริญ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ดูแลรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติ เนื่องในวันมรดกไทย ณ แหล่งโบราณคดีวัดดงเฒ่าเก่า ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายประทีป บริบูรณ์รัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี กิจกรรมดังกล่าวมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการบรรยายหัวข้อการดูแลรักษาแหล่งโบราณคดี และร่วมกันทำความสะอาดรอบๆบริเวณโบราณคดีวัดดงเฒ่าเก่าด้วย ติดตามรับชมบรรยากาศได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผม วิสูตร สิมานะครับ วัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยนะครับเป็นกิจกรรมที่ เชิญชวนชาวอำนาจเจริญนะครับบ้านดงเฒ่าเก่าตำบลนาหมอม้านะครับ และก็พี่น้อง นะครับประชาชนส่วนราชการนะครับ มาร่วมกิจกรรมในการอนุรักษ์ดูแลรักษามรดกศิลปวัฒนธรรม ของเรานะครับ เนื่องในวัน อนุรักษ์มรดกไทยนะครับ โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการของเรานะครับ มาร่วมกันในการรณรงค์ดูแลรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมของเรานะครับ ให้คงอยู่สู่ลูกหลานนะครับ ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของพี่น้องชาวอำนาจเจริญครับ
กับผม พงษ์พิสิทธิ์กรมขันนักโบราณคดีชำนาญการ ในฐานะผู้แทนของสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานี ตรงนี้นะครับก็คือกลุ่มของใบเสมาหรือใบสีมาที่เราเรียกกันนะครับ ก็คือ ลักษณะของการใบเสมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแผ่น ลักษณะของก็จะเป็นแผ่นหินแบนๆนะครับ แผ่นหินแบนๆแล้วก็มีสันตรงกลางเนี่ยครับ ลักษณะของการที่เป็นแผ่นหินแบนแล้วก็มีสันตรงกลางอย่างเงี้ยคือลักษณะ เด่นหรือลักษณะ อย่างหนึ่งของความเป็นใบเสมาที่จังหวัดอำนาจเจริญที่มักจะพบอยู่เกือบทุกที่นะครับ แล้วก็อยู่ในลักษณะของการที่จะพบแพร่กระจายค่อนข้างหนาแน่นนะครับ แล้วการใช้ใบเสมาเนี่ยก็คือมันเป็น สิ่งหนึ่งที่อาจจะสามารถบอกได้ว่าเป็นการนับถือพระพุทธศาสนาในช่วงยุคแรกเริ่มในช่วงที่คนเริ่มเข้านับถือศาสนาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงของการนับถือพระพุทธศาสนานิกาย เถรวาทนะครับ ก็คือตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 2535 นะครับ ได้ให้คำนิยามของคำว่าโบราณสถานไว้ว่าก็คือ โบราณสถานเป็นอสังหาริมทรัพย์ ที่โดยอายุ ลักษณะของการก่อสร้างหรือประวัติที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างเป็นประโยชน์ในทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และก็โบราณคดี ในที่นี้ให้หมายถึง แหล่งฝังศพแหล่งโบราณคดีด้วย ดังนั้นนะครับ คำว่าแหล่งโบราณคดีซึ่งเรากำลังหมายถึงแหล่งโบราณคดีดงเฒ่าเก่าตรงเนี้ย มันก็จะเข้า นิยามตามพรบว่าเป็นโบราณสถาน นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าแหล่งโบราณคดีก็เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่ง แล้วแหล่งโบราณคดีดงเฒ่าเก่าที่เราบอกว่าเป็นโบราณสถานเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง คือในเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราพบหลักฐาน ของใบเสมานะครับ ก็ลักษณะของใบเสมาหรือบางนักวิชาการบางท่านก็จะใช้คำว่าใบสีมา ซึ่งก็เริ่มจะเปลี่ยนกันเพราะว่า พยายามไม่ให้ เข้าใจ ไปว่ามันคือใบเสมาในรูปแบบปัจจุบัน เพราะว่าใบเสมาในรูปแบบปัจจุบันเราก็จะทราบกันดีว่า จะถูกวางไว้โดยรอบโบสถ์ แต่ พอเรามาเรียกใบเสมาที่มีอายุเป็นพันปีเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยว่าเป็นใบเสมาเช่นเดียวกัน มันก็เลยจะทำให้ความเข้าใจผิดหรือจะสับสนกันหน่อย ก็เลยพยายามเปลี่ยนเป็นใบสีมานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเริ่มมีการใช้แล้วที่ทางอุดรนะครับอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเริ่มเปลี่ยนเป็นแหล่งใบสีมานะครับ ใบสีมาก็คือโดยปกติรูปแบบการใช้ตามที่เราศึกษาหรือตามที่เราเข้าใจกันก็คือ ใช้ปักเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือแทนรูปเคารพ นะครับ และรูปแบบ ใบเสมาที่เราพบหรือใบสีมาที่เราพบเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะต้องมีทั้งเป็นภาพเล่าเรื่องชาดก มีทั้งมีเส้นนูนตรงกลางแบบที่เจอมากที่ดงเฒ่าเก่า หรือมีทั้งมีเส้นนูนตรงกลางแล้วก็มีลายธรรมจักรอยู่โดยรอบนะครับ แล้วอายุก็ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะวัฒนธรรมของการใช้เสมาหรือวัฒนธรรมของการนับถือศาสนาพุทธตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเนี่ยครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่ช่วงสมัยประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 หรือประมาณพ.ศ. 1100 ถ้าเอาไปหักลบก็ประมาณ 1,400 ปีมาแล้ว นะครับ ก็ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นจังหวัดที่ ถือว่าเป็น จังหวัดที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นจังหวัดที่โดดเด่นที่สุด ของวัฒนธรรมการใช้สีมานะครับ เพราะว่าเราพบการกระจุกกระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่ของจังหวัด พูดได้เลยครับว่าอาจจะมากที่สุด แต่ก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าฟ้าแดดสงยาง แต่ยังไงก็ตามครับที่นี่มันกระจุกตัวมากที่สุด ดังนั้นมันหมายความว่ามันมีคนอยู่มาก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเหมือนกันที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมอำนาจเจริญนะครับ ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมหรือการดูแลแหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเสมา ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของแหล่งโบราณคดีในจังหวัดนะครับ เพราะว่าโดยแท้จริงแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะศึกษางานโบราณคดีของจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเราจะปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของวัฒนธรรมการนับถือศาสนาพุทธ ปีที่แล้วเราก็จัดอยู่ที่โนนเมืองงิ้วก็เป็นแหล่งเสมาที่สำคัญแหล่งหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็ปีนี้เราก็มาจัดอยู่ที่ดงเฒ่าเก่า แนวทางในการดูแลรักษาหรือเราจะมีวิถีทางอย่างไรในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาแหล่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นนะเราจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ก็คือเครือข่ายของเรานะครับ เครือข่ายของกระทรวงวัฒนธรรม หรือเครือข่ายของกรมศิลปากรเองก็คือจะมีอาสาสมัครอสมสช่วยเป็นหูเป็นตาในการดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับ ทุกท่านอยู่ช่วยเรามาดูแลบางท่านกินเวลาเป็น 20-30 ปีนะครับ ช่วยดูแลมาโดยท่านบางท่านก็ทุกท่านแหละครับ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย แล้วเราก็ไม่เคยมีผลตอบแทนอะไรให้พวกท่านเลยนะครับ จริงๆควรได้รับการยกย่องทุกท่าน เราก็คาดการณ์ว่าในอนาคตถ้าสมมุติว่ามีผู้ที่อุทิศตนอย่างจริงจังในทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เราก็อาจจะได้เสนอให้รับรางวัลอื่นๆต่างๆไปนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องของการที่จะดูแลรักษานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยการดูแลรักษาโบราณวัตถุหรือโบราณสถาน หรือสิ่งของโบราณในประเภทต่างๆเนี่ยมันมีรูปแบบหรือข้อจำกัดที่ค่อนข้างมากนะครับ สิ่งที่เราจะสามารถช่วยกันดูแลรักษาได้อย่างทำได้ทันทีนะก็คือเรื่องของความสะอาด ความสะอาดในเชิงพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ความสะอาดในตัวสิ่งของ เพราะว่าอะไรครับ หินมีข้อจำกัดหลายอย่างในการที่จะต้องทำไม้ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างในการที่จะต้องทำเราเข้าใจว่าทำแล้วมันสะอาดใช่ครับ แต่บางครั้งเนี่ยการที่เราทำแล้วมันสะอาดเนี่ยมันเป็นการทำลาย มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นข่าว แล้วก็แม้กระทั่งกรมศิลปากรเองก็เคยโดนด่า ในเรื่องของการใช้น้ำยาขจัดคราบอะครับเอาไปทำความสะอาดหิน เราก็เคยโดนด่าเหมือนกัน เพราะว่ามันทำลายเนื้อหินครับ แต่ในทีนี้ก็เมื่อวิทยาการสมัยใหม่มันพัฒนามามากแล้วอะครับ เราก็จะเป็นที่จะต้องใช้นักวิชาการเฉพาะทางในการทำความสะอาดหรือในการดูแลตัววัตถุนั้นๆนะครับ แต่สิ่งที่เราในวันนี้นะครับที่จะช่วยกันทำได้ก็คือเก็บกวาดนะครับ หรือดูแลพื้นที่อื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวสิ่งของหรือใบเสมาที่เราเห็นนะครับ ช่วยกันเนี่ยคือเบื้องต้น1คือทำความสะอาด2คือไม่ทำให้สกปรก3คือไม่สร้างอะไรที่ไปกระทบกระเทือนเพิ่มเติมนะครับ ในเบื้องต้นเราทำได้แค่นี้ แล้วถ้าสมมุติว่าหากพบเห็นการชำรุดผุพังเนี่ยทุกท่านนะครับ สามารถช่วยกันแจ้งไปที่ไหน แจ้งไปที่สำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีที่ช่องทางไหนได้บ้าง ช่องทางที่ 1 คือ Facebook นะครับ ช่องทางที่ 2 คือเบอร์โทร 0453128445 นะครับ สามารถโทรไปได้ทุกวันครับ เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่เข้าเวรคอยรับโทรศัพท์ท่านอยู่ ถ้าพบเห็นอะไรผิดปกติท่านสามารถแจ้งได้เลย หรือแจ้งผ่านทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดท่านก็น่าจะยินดีนะครับ ก็ผ่านทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด หรือผ่านทางผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครอง ถือว่าเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติโบราณสถานเช่นเดียวกัน